สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่ผม เจ Channel ครับ วันนี้จะพากันไปซื้อ KFC อยู่กับตาโอ๊ตครับ ตากล้องของเราเอง อ่ะ
ผมเดินมาจากโรงเรียนนะ
จะเดินมาจากโรงเรียนแต่เพิ่งมาถ่ายคลิปตอนใกล้จะถึงโลตัสอ่ะ
เดินมาจากโรงเรียน เพิ่งนึกได้
พี่โอ๊ตถือกล้อง มองเห็นอยู่เนาะ เห็นไหม
เห็น
ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงโลตัสแล้ว ก็คือเพิ่งมาถ่ายตอนที่จะถึงโลตัส
กล้องสั่นอีกแล้วแน่เลย
มันได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วย ไม่ แต่คือรถเยอะมากเลย จะข้ามได้ไหมเนี่ย
วันที่ 8 กุมภาพันธ์ประชาลงตา
รถเยอะมาก
ขอคำถนนก่อนนะค่อยถ่ายอีกทีหนึ่ง โอเค
โอ้อย่างโอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงโลตัสท่าตูมเป็นที่เรียบร้อย ก็คงจะ ได้กินสมใจอยากอะเนาะ เมื่อกี้ก็ไปดูใน YouTube เห็นว่ากินไก่ KFC โอ้ยหิว
โปรโมทโลตัสนี่โลตัสท่าตูมนะ <laughs> ลิขสิทธิ์ไหมวะ
ไม่โดน คุยกับโอ๊ตอะไรนะคุยกับตาโอ๊ตอ่ะ ซื้อกินดีกว่าปะ ตอนแรกว่าจะสั่งแต่เขาคิดค่าบริการด้วย
แต่ว่า มาซื้อที่นี่ดีกว่า
ก็เลยจะมาซื้อที่นี่ ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม
ถ้ามีรถก็จะเอารถมานะ
แต่
แต่นี่เดินมา
มันเป็นการออกกำลังกายไปในตัว พอเข้าโลตัสเราก็ต้องสวมใส่แมสเพราะคนเยอะ
จะสนิทกับพนักงาน KFC ให้ดู
เนี่ย
<laughs> ลองดู ไม่ลองไม่รู้ แล้วมาเดินกลาง
ถ้าเขาเอาไก่โยนมาให้ฟรีอะ
โคตรดี อ่ะเจ๊เอาเงินเราไป 200,000 บาท กินได้ทั้งชุดนะฮะ
โอ้พี่เบนซ์
โมเฮามีรถใหญ่แล้วมีรถเป็นแล้วก็บิ๊กบอดี้ พูดกับกล้องหน่อยสิ
เดี๋ยว ไม่คือมันเหนื่อยอะ เดี๋ยวเพิ่งให้คุยก่อนเดี๋ยว
ขัดไว้งั้น ตั้ม
แล้วก็สั่งแล้วเป็นชุดพอใจแล้วก็แต่ว่า มันผมเอาแค่ไก่ครับผมเอาแค่น่องเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเอาส่วนอื่นมันจะต้องรอ ก็เลยเอา ส่วนน่องแล้วกัน
ยูทูบเบอร์นะฮะ
เอาแต่น่อง มันก็น่าจะได้เยอะ น่องแล้วก็มีเฟรนช์ฟราย อยากกินวิงแซ่บเลยแต่บอกเขาว่าไม่ลองน่อง ไม่เป็นไรหรอกนะ ไว้วันหน้า ไปมา ค่อยมาเลย ค่อยมา
มาใหม่
ค่อยมาแบบยิงแซ่บ ยิงแซ่บ
เร็วเร็วเร็วปวดแขน
เออโอเค เดี๋ยวรอชมตอนที่ ไปถึงโรงเรียนเลยแล้วกันไป นี่ก็ เอามาเรากลับมาจากโลตัสแล้วครับ เรามากินไก่กันดีกว่าอันนี้ก็มีเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายมีถุงหนึ่งใช่ไหม ไก่ก็ได้เยอะอยู่เพราะว่าเอาแต่น่อง ลองชิมก่อน
เบอร์
เออใช่กล้องมันมีปัญหา
ซอส แกะซอส ยังกิน
หาอะไรมาวาง กล่องไม่อยากมาวาง
อ๋อมีซอส
คุ้มค่าอยู่คุ้มค่าอยู่ มาแล้วไม่ได้บินไม่ได้บิน ดูซ้ายหน่อย นี่นะครับ ทำยังไงดีให้มันได้ ลองก่อน
สงสารว่ะ
เอาคำใหญ่ๆเอาตอนใส่ปากด้วย เดี๋ยวเอาใหม่
อืมอืม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาจุปากไว้ก่อน เอาพอเอาเดี๋ยว เอาคิดเนี่ยหนึ่งสอง
ครับผม
คลิปนี้ไม่ใช่คลิป ASMR ยังไม่เน่า
อืม โอ้ดูอร่อยมาก อืม
กินตอนทั้งสอง นี่ไง 1150
1150
เขาไม่แถมทิชชู่ให้
มันมี KFC โอ้ต้องไปดูคลิปเมื่อวาน
ไม่มีแต่อันใหญ่ๆเลยวะ
อืม อร่อยไหม
ไม่ได้กิน
อืม
ไลฟ์สด
ไปแล้วบ๊ายบายครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ กดไลค์สด